他会和我分手，然后 say no no，我也不会在意，还没点扣扣，喝着奶茶，我毫不在意，我继续我的生活，不管你在哪里。分手，然后 say no no，我也不会在意，还会点扣扣，骑着白马，毫不在意，再也不会 love no more。
嘿，我承认你就是我最爱的女孩。
去商场的路上。
堵车，堵车，堵车，
堵车ไหมอยู่ตรงเดอะมอลล์แล้วเนี่ย
大家好，现在我们在เดอะมอลล์แล้วเย้ 走吧走吧 ตอนนี้เรากำลังต่อแถวซื้อบัตร เพื่อที่จะไป ไฟฉาย จ่ายตังค์จ่ายตังค์
ตอนนี้เราอยู่ที่
เราอยู่หลักสอง
เราจะไปลงที่
เราจะไปลิฟต์เราจะขึ้นบันไดเลื่อน อุ้ยแม่มึง เนี่ย ไม่ทันอะไรเลย
สถานีต่อไปสถานีจรัญสิบสามประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
เราจะไปไฟฉายนะทุกคนเพื่อที่จะไป นั่งเรือปะมันต้องนั่งเรือไป ท่าวังหลัง ใช่ใช่ใช่
Took the highs with the lows, I Now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment I didn't know I
มีคนแก่นะ
ตอนนี้เราก็แยกรถนั่งกันไปตลาดวังหลังนะคะเพื่อนอีกสามคนเนี่ยก็อยู่ข้างหน้าเพราะเราก็แยกกันมาอีกสี่คนค่ะ
你觉得坐出租车比公共汽车快吗？
嗯，我觉得坐出租车比公共汽车快。
嗯，เราก็เลยนั่งแท็กซี่มาใช่ไหม
Yes sir.
我们去看他们坐出租车吧。
ตอนนี้เราจะไปวังหลัง ไปกันเลย จอปะ จอปะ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 
จะมาเดี๋ยวกันจะมา
ตอนนี้เราอยู่ในร้านกินข้าว เราจะกินข้าวแล้วค่อยไปกินของหวานกันนะ
你们想吃什么？
我想吃ไข่ขยี้กุ้งเผ็ดเข็มทอง
我想吃กะเพราหมูกรอบไข่ดาว
我想吃สุกี้น้ำทะเล
我想吃หมี่กระเฉดทะเล
我想吃เตี๋ยวต้มยำลูกชิ้นแซ่บ
我想吃มาม่าผัดกะเพรา
มึงกินอะไรอ่ะ
Brown sugar sundae ไม่กินเหรอ
อยากกินด้วย
ตอนนี้เราได้ไอติมแล้วนะคะบอดได้ชื่อปิชิลิ
ขอชื่อมา
คือเป็นไรสั่งเหมือนกันทุกคน ของเป้ย ก็นี่ของพี่นุ๊ก
เป็นไรอ่ะ
เนี่ยดู พีท โอ้โห ทุกคนคือเหมือนกันหมด พี่กิ้วพี่กิ้ว ไปทางนี้ คือทุกคนซื้อเหมือนกันหมดอะเราไม่เข้าใจทำไมทุกคนไม่กินด้วยกัน
You still gotta think about me, want someone to hold. You still gotta think about me. Take you all night for the rest of your life. But until you change your mind, you can put me on airplane mode.
อืม ได้อะไรมาบ้างคะ
ได้ อันนี้มา
คืออะไร
ได้ฟุกุ
ได้ฟุกุ
แล้วก็ขนมเปี๊ยะ
มีแผนว่าจะซื้อกี่ชิ้นคะ
เท่าที่ปิดได้
โอเค
น่าจะได้แค่นี้แหละ
ปิ้งซุยใช่ไหม
มันคือมี่สุย
มี่ซุย
มี่สุย
ปิ้งชีลิน
ปิ้ง อ๋อเออปิ้ง
จีหลินแต่มันคือของมี่สุย
น้ำเย็น
ซื้อมาเท่าไหร่
แก้วละสี่สิบ
แก้วสี่สิบบาท เป็น brown sugar แบบหวานสุดๆฟินมาก
อันนี้ร้านนี้ร้านอะไร
บ้านเตาอบ
มาลองภาษาจีนคือ
มากะลอง
หมาก้าเหรอ
อ๋อ
สตรอเบอรี่ของหวานนะผลไม้
ผลไม้ชุยกัว
เป็นของหวานเหมือนกันนะ
สตรอเบอรี่ภาษาจีนแปลว่า
ชอบไหม
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
ไปไงต่อ
งอมเพราะเราจะไป
ไปไหน
เราไปไงต่อ
ไปไงต่อไม่รู้ค่ะ กลับไปที่เดิม อืมต้องกลับไปที่เดิม
หัวหัวหัว
เดี๋ยวเตียง
ได้รถไปไหนกัน
ไป เอ็ม อาร์ ที ไปสาม
เราจะ กลับไป เอ็ม อาร์ ที เพื่อไปไหนคะ
เราไป เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ เอส เอ็ม ที ไป สามย่านไปบรรทัดทองต่อ โจป้าโจป้า
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone.
วาย มึงเขาลิสเขาลิสเขาลิส
Don't wanna wait no more.
ตูเชอร์ตูเชอร์ตูเชอร์พูดคนเดียวเลยเอาใหม่หนึ่งสองสาม
ตูเชอร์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 
อยู่ดีก็อยากพูดจีน我们一边坐车一边聊天儿走吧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 我们在รถกระป๋อง เบาๆ我们在รถกระป๋อง 去 M R T 的我们ขอโทษ我们坐รถกระป๋อง หลาย เอ็ม อาร์ ที เตอะ เรากำลังจะไปไหนต่อคะ
ไป
หัวลำโพง เราไปหัวลำโพงกันก่อนเนอะ
ขออภัยด้วย อันนั้นคือใส่ได้
เด็กที่ไหนคะ
ผมอยากมาครึ่งปีครับพี่ เฮ้ยเหนื่อย
เสือดูดีกว่าเสือ
I'm gonna be อะไร ค่ะ พวกเราจะไป เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงจูป้าโจป้า ตอนนี้เราอยู่กันที่หัวลำโพ แล้วนะคะ我们是坐 เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงชิงกัวไลเตอร์พวกเราก็นั่งรถมาจากนั่งรถไฟฟ้ามาจาก เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงนะคะ มาที่หัวลำโพงซึ่งอากาศตอนนี้ก็ร้อนมากๆเปิดเลิกไหมคะทุกคน
很热。那我们走吧，走吧。
โจปาโจปา
ว่าอะไรวะ มึง
เก้าแล้วอะเก้าอะไรพี่รู้ถ่ายข้างหลังก็ได้
上午上午上午我们吃冰淇淋了，下午我吃冰，我再吃冰淇淋，耶。ถึงแล้วค่ะทุกคน ร้าน สโกป
ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
อันนี้อร่อยสุด
อันไหนโชว์กล้องหน่อย
บลูเบอร์รี่อร่อยสุดหมดแล้ว
ไม่เอา
มากะลองที่วังหลังเมื่อกี้ร้านเตาอบ
อ่า
ยังไม่ได้กินซื้อมา
เมื่อลงภาษาจีนแปลว่า
มากาหลงไม่รู้
หมาก้าหลง มากะลองภาษาจีน
Few minutes later.
นะคะ
หมาข่าหลง
หมาข่าหลงอ่าถือว่าใกล้เคียง
เห็นไหมว่าจุ้ยชงหมิ่ง
ถือว่าใกล้เคียงเออ เออ เราถึงโดยสวัสดิภาพนะคะ คนจีนเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
นี่เอานะ
ถามถามก่อนพูดภาษาจีนได้หรือเปล่า
你好，你们是中国人吗？是的。那你来泰国几次了？
我也是。
去过泰。
ก็ในระหว่างที่รอของสั่ง ในร้านนี้ก็จะมีพวก อ่าที่คิวกิจกรรมสังสรรค์ต่างๆ ให้ถ่ายรูป
Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't need my broken heart, don't get in my mind.
รีวิว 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 อย่า ไป ไปอย่าไป นี่ นะครับ รถไฟปูนปูน
ตอนนี้เราอยู่สถานีหัวลำโพงนะคะ เราจะไปไหนกันต่อ ไป ซีคอนแคร์ โจปะโจปะโจปะ 你觉得怎么呢？
我觉得很累了，你看我的脸。
你呢？
Happy happy
觉得很累呢。再见。ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ vlog ของพวกเราในวันนี้จริงๆวันนี้พวกเราก็ได้ไปตะเวนกินของหวานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนตามไปกินของหวานที่เราไปกินกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ขอลาไปก่อน
บ๊ายบาย